ในใจของเกดน้องก็คือ Miss Universe ค่ะ เกดไม่สนใจหรอกว่าใครจะว่าอะไร ภูมิใจในตัวน้องมากๆ น้องอ่ะเขาพยายามมากแค่ไหน น้องทำดีที่สุด เราไม่พลาดเลยค่ะ ไม่พลาดแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ เขาก็ฉลาดในการตอบ เพราะว่า เขาพูดนิดนึง แล้วก็ล่าม เขาก็จะมีเวลาคิดว่าเขาจะพูดอะไรต่อ ก็เลยคิดว่า โอเค Thailand loves you, Antonia.
พี่เกดขาหลังจบการประกวดแล้ว
โอ้
ตำแหน่ง
เกดพอใจค่ะ เกดพอใจ เกดรู้สึกว่าน้องทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่ได้พลาดตรงไหนเลย จุดไหนเลย น้อง perfect มาก ๆ เลยค่ะ ค่ะ
ตัวเราคาดหวังขนาดไหนกับตัวน้อง
เกดคิดว่าทุกคนก็คาดหวังเหมือนกันแหละ
ตอน
เรามองว่า น้องคือ Miss Universe และ ในใจของเกดน้องก็คือ Miss Universe ค่ะ เกดไม่สนใจหรอกว่าใครจะว่าอะไร แต่เกดรู้สึกว่าน้องทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ น้อง shining มาก ๆ เลยค่ะ
อันนี้น้ำตาแห่งความยินดีใช่ไหมคะหรือว่า
นี่คือน้ำตา โอ้โห หลากหลายอารมณ์มาก แต่นี่คือน้ำตา เป็นน้ำตาที่ภูมิใจในตัวน้องมาก ๆ เพราะเกดรู้ว่า น้องอ่ะเขาพยายามมากแค่ไหน เรารู้สึกภูมิใจในตัวน้องที่ น้องทำดีที่สุด เราไม่พลาดเลยค่ะ ไม่พลาดแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ
พี่เกดคะในฐานะที่พี่เกดเป็นนางงามเหมือนกัน มันเหมือนเป็นการลบคำที่บอกว่าส่วนมากคนได้มงใหญ่จะไม่ค่อยใช้ล่ามแต่อันนี้กลายถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบว่าคนมงใหญ่ใช้ล่ามในการตอบคำถาม
อันนี้เกดไม่รู้นะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเกดมีความรู้สึกว่า เขาก็ฉลาดในการตอบ เพราะว่า เขาพูดนิดนึง แล้วก็ล่าม
อืม
แล้วช่วงที่ล่ามเขาก็จะมีเวลาคิดว่าเขาจะพูดอะไรต่อคิดว่ามันก็น่าจะเป็น
อืม
strategy ที่ค่อนข้างที่จะวางไว้ดีเหมือนกัน
อืม อืม
นะคะ ก็นั่นแหละ มันก็เลยการในการตอบมันก็เขาเรียกว่าอะไรคะเขาก็จี้ แล้วก็ขยายความได้อะไรเงี้ยมันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า โอเค
เหมือนในความจริงๆแล้วเวทการเราตอบคำถามควรตอบรอบเดียวแล้วก็ให้ล่ามแปลรอบเดียวไม่ควรแบบหยุดแล้วตอบ
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้เกดคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเกดคิดว่ามันจะแฟร์กว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ทำเป็นไม่พูดภาษาอังกฤษ เอ้ยไม่พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้นึกออกไหมแต่โอเคก็มันจะเป็น strategy หรือไม่ก็ไม่รู้แต่ว่าโอเคเราก็แต่เขาก็ตอบดีไง
อืม
เราว่าไม่ได้เขาก็ตอบดีแล้วก็ไทยแลนด์ก็ตอบดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องวัดกันแล้วแหละ ค่ะ
วินาทีที่จับมือความรู้สึกพี่เกดตอนนั้นยังไงบ้างคะที่น้องกำลังยืนจับมืออยู่
โอ้คืออยากได้ยินแต่คำว่า Thailand
อืม
แต่โอเค ไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ารองอันดับหนึ่งก็ดี ยังไงก็ตามเนี่ย คือน้องทำดีที่สุดแล้ว แค่นั้นเลยค่ะ
ถือว่าจารึกหน้าประวัติศาสตร์ในรอบ 35 ปีที่เรามีรองมิสยูนิเวิร์ส
โอ้โห นี่คือแบบถามว่าฟินมากก็ฟินนะ ก็ฟิน โอเค อาจจะไม่ฟินเหมือนกับถ้าน้องได้ ตำแหน่งใช่ไหมคะแต่ว่านี่ก็ถือว่าโอ้โห สุดยอด
คำพูดแรกที่พี่เกดเจอหน้าน้องอยากบอกน้องว่า
คงกอดก่อน คงกอดก่อนแล้วก็บอกน้องว่าภูมิใจในตัวน้องค่ะ
ขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะพี่เกดตอนวินาทีที่ประกาศว่าเราไม่ได้มงจักรวาลนะคะคนรอบข้างของเรานี่รู้สึกยังไงบ้างคะพี่เกด
นิดเดียว
ตอนนั้น
คนรอบข้างเรารู้สึกยังไงเกดไม่รู้แต่เกดรู้สึกว่าเกดภูมิใจ
มันเงียบทั้งฮอเลย
เกดภูมิใจในตัวน้องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเกดก็ภูมิใจในตัวน้องเพราะว่า น้องเขาเต็มที่มากๆเลยค่ะค่ะ
อยากบอกอะไรน้องนิดนึงไหมครับพี่เกด
<chuckles> จะบอกว่า Thailand loves you, Antonia.
อืม โอ